วันนี้นะคะผึ้งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมวาฟเฟิลเบลเยียมค่ะ แต่ทำในรูปแบบของครัวซองนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เราจะเอาไส้สับปะรดกับไส้สตรอเบอรี่กวนนะคะ มาใส่คั่นกลางระหว่างแป้งด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบสามารถทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะส่วนผสมจะมีแป้งขนมปังนะคะ มีแป้งเค้กค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ มีน้ำผึ้งค่ะ มียีสต์ มีเกลือนะคะ มีเนย แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็นมสดรสจืดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ เอาไข่นะคะ ใส่ลงไปจากนั้นตีไข่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปผสมค่ะ เติมน้ำผึ้งลงไปเติมเกลือนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ถึงค่อยใส่แป้งเค้กลงไปผสมนะคะ แล้วตามด้วยแป้งขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะใส่ยีสต์ลงไปผสมในแป้งค่ะ แล้วเราก็คนแป้งนะคะ ให้มันเข้ากันกับส่วนผสมของเหลว แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วถึงค่อยใส่นมสดรสจืดลงไปผสมกับแป้งนะคะ แล้วก็ทำการนวดแป้งต่อเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดค่ะ นวดจนมันไม่ติดมือไม่ติดภาชนะแบบนี้นะคะ แล้วถึงค่อยใส่เนยสดรสเค็มลงไปผสม แล้วก็ทำการนวดแป้งต่อเลยค่ะ เราจะนวดนะคะ ให้แป้งมันเนียนนะคะ เป็นโดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งนะคะ หาอะไรมาปิดไว้ เราจะพักแป้ง 1 ชั่วโมงให้ยีสต์มันทำงานค่ะ พอครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งโดนะคะ มันจะฟูขึ้นมาเป็น 2 เท่าตัวนะคะ เนื้อแป้งข้างในนะคะ จะเป็นใยนะคะ แล้วก็มีฟองอากาศ แต่เนื้อโดยังมีความยืดหยุ่นนะคะ นี่คือแป้งที่ดีจะต้องได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนวดแป้งให้มันเนียนขึ้นสัก 10 นาทีค่ะและเราจะแบ่งแป้งนะคะ 1 ลูกให้หนักอยู่ที่ 200 กรัมนะคะ แล้วก็คลึงให้มันเนียนนะคะ ให้มันกลม แล้ววันนี้นะคะ ผึ้งจะใช้ไส้สับปะรดกวนนะคะ เป็นสินค้าที่ร้านของผึ้งเองนะคะ จะมีรสชาติหวานน้อยนะคะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ เราจะมีสตรอเบอรี่กวนนะคะ ใส่กล่องอย่างดีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสับปะรดกวนใส่กล่องแบบนี้ มีจำหน่ายที่ร้านของผึ้งนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งเอาไปทำขนมได้เลยค่ะแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาแป้งนะคะ มาห่อหุ้มกับตัวไส้นะคะ แล้วก็หุ้มไส้ให้มันมิดนะคะ จากนั้นก็คลึงให้มันกลมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผึ้งจะใช้มือเนี่ยแหละค่ะ กดตรงกลางแล้วก็ไล่ไปยังขอบแป้งนะคะ เพื่อทำให้แป้งมันเป็นแผ่นบางๆ ผึ้งจะใช้ที่รีดแป้งรีดแป้งค่ะ พอได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะแบ่งแป้งค่ะใน 1 ลูกแป้งแบบนี้นะคะ ผึ้งจะตัดนะคะ ให้ได้ออกมาเป็น 8 ชิ้นเล็กๆนะคะ กะขนาดให้มันเท่าๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ กะเอานะคะ จากนั้นนะคะผึ้งจะทำการแยกแป้งออกเป็นชิ้นๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปเป็นรูปแบบของครัวซองกันนะคะ พับจากด้านบนนะคะ แล้วก็ม้วนลงมาค่ะ จากด้านที่มันใหญ่นะคะ มายังด้านเล็กค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีกชิ้น พับลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ม้วนลงมาให้สุดปลายตัวแป้งนะคะ จะได้ออกมาเป็นรูปแบบครัวซองแบบนี้ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ครบทุกชิ้นให้เสร็จนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ผึ้งจะเอาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ แล้วก็พักแป้งไว้อีก 30 นาทีนะคะ พอครบเวลา 30 นาทีแล้วแป้งมันจะฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการตกแต่งหน้าตัวขนมนะคะ สามารถใช้อัลมอนด์หรือเม็ดฟักทองมาตกแต่งได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ถึงขั้นตอนการอบค่ะ ผึ้งจะวอร์มเตาตัววาฟเฟิลนะคะ ให้มันร้อน ผึ้งจะใช้ไฟอยู่ที่เบอร์ 2 นะคะ พอเตาร้อนแล้วผึ้งจะเอาเนยลงไปทาในชิ้นแรกนะคะ มันจะได้หอม จากนั้นเอาขนมนะคะ ลงไปใส่นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เราจะใช้เวลาในการอบอยู่ที่ 2 นาทีต่อละ 1 ด้านนะคะ กลับด้านนะคะ ขนมให้ทั้ง 2 ด้านนะคะ สุกเสมอกันนะคะ นี่ค่ะ กลับด้านนะคะ แล้วก็ปิด ฝาลงมานะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีก 2 ชิ้นนะคะสำหรับตัวไส้สับปะรดนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ปิดฝา จับเวลานะคะ 2 นาทีนะคะ ข้างละ 2 นาทีก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ หน้าตานะคะ มันจะมีความกรอบนอกแล้วก็ยังมีความนุ่มอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งสตรอเบอรี่นะคะ ไส้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวแป้งนะคะ จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ไส้ก็จะออกมาให้เราเห็นเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมเนยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะจัดใส่กล่องนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ ผึ้งจะบรรจุอยู่ที่ 6 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันนะคะ แล้วก็ชิมกันนะคะ ดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าแป้งเป็นยังไง ตัวหน้าตาขนมด้านนอกนะคะ จะมีความกรอบค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวแป้งนะคะ ด้านในจะมีแป้งจะนุ่ม แล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรดอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ติดขั้นตอนไหนสอบถามผึ้งได้ตลอดเวลานะคะ ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ